ทีนี้น้องมายมาอ่านประโยคนะครับ ประโยคปฏิเสธพร้อมเราซื้อนะวอปู้
我不
วอปู้ใหม่
我不买
อีฝู
衣服。
อ่านน้องมายอ่านเอง
我不买衣服。
อ่านให้เร็วขึ้น
我不买衣服。
แปลว่าอะไรครับ
ฉันซื้อ
ฉันไม่
ฉันไม่ซื้อเสื้อผ้า
เก่งมาก ข้อที่สองวอปูเย่า
要榴莲
สุยกัว
水果。
อ่ะอีกหนึ่งครั้งวอปูเย่าสุยกัว
我不要水果。
อ่ะพูดให้เร็วขึ้น
我不要水果。
ฉันไม่ต้องการ
ฉันไม่ต้องการผลไม้
อ่ะข้อสุดท้าย วอปู้ชื่อ
我不吃
หลิวเหลียน
榴莲。
อ่านให้เร็วขึ้น
我不吃榴莲。
อีกหนึ่งครั้ง
我不吃榴莲。
แปลว่าอะไรครับ
ฉันไม่กินทุเรียน
ฉันไม่กินทุเรียนเก่งมาก ทีนี้เรามาดูประโยคคำถามกันครับ อ่ะ มาดูคำถามนะ อ่ะ น้องไม้อ่านตามเราซื้อนี
มี
ชื่อ
ซื้อ
ผิงกัว
果
มา
吗
อีกหนึ่งครั้ง นีชื่อ
ซื้อ
ผิงกัวมา
水果吗
แปลว่าอะไร หนีแปลว่าอะไร
ฉัน
คุณ ชื่อ กิน
กิน
ผิงกัว
แอปเปิ้ล
ไหม
ไหม
โอเค อ่ะ พูดอีกหนึ่งครั้ง คุณกินแอปเปิลไหม
คุณกินแอปเปิ้ลไหม
ภาษาจีนจะพูดว่าไง นี
你吃苹果吗
โอ้โห เก่งมากเลย รอบนี้ไม่มีตัวอักษรภาษาไทยก็อ่านได้ อ่ะ ต่อมา นี
你
เฮอ
喝
คาเฟย
เอย
มา
มา
แปลว่าอะไร
คุณ
คุณ เฮอ
ดื่ม
ดื่ม คาเฟย
เอย
กาแฟ
กาแฟไหม
ไหม อ่ะ น้องไม้พูดอีกหนึ่งครั้ง 你喝咖啡吗
你喝咖啡吗
คุณดื่มกาแฟไหม
คุณดื่มกาแฟ
อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาสร้างประโยคคำถามกันนะครับ